สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็มีเรื่องราวหลายเรื่องที่เกิดขึ้นมากมายเลยนะฮะ โดยเฉพาะคู่ของเดนมาร์กที่แพ้กับฟินแลนด์ไป ศูนย์หนึ่ง ครับ คริสเตียน อีริคเซ่นฮะ ในช่วงปลายครึ่งแรก โอ้โห ล้มลงไปหมดสติฮะ แล้วแบบภาพที่ออกมาแบบน่ากลัวมากนะ ผมไปไล่ดูย้อนหลังครับ โอ้โห ตาค้างอ่ะ คือแบบยังดีที่ทีมแพทย์เข้าไปช่วยได้ไว แล้วก็สภาพนักเตะของเอ่อจิตใจของนักเตะเดนมาร์กเนี่ยถือว่าเยี่ยมมาก แล้วก็ช่วยกันแบบยืนบังอีริคเซ่นช่วงที่โดนปฐมพยาบาลอยู่นะฮะ ไซมอนเคลียร์ก็ไปปลอบใจ แฟนของทางอีริคเซ่นด้วย โอ้โห เป็นเหตุการณ์ที่แฟนบอลหลายๆคนตกใจและคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ ก็คิดว่า ตอนนี้แฟนบอลน่าจะสบายใจมากขึ้นหลังจากที่เดนมาร์กทางยูฟ่านะครับผมก็ได้ออกมายืนยันแล้วล่ะว่า ทาง อีริคเซ่นที่หมดสติลงไปตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะฮะ สามารถที่จะโต้ตอบกับแพทย์ได้แล้ว แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลครับ ก็หลายๆคนหลายๆคนก็ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นครับ ตอนนี้อยู่ในมือหมอแล้วก็สบายใจได้นะฮะ ส่วนเมื่อคืนนี้นอกจากคู่ของเดนมาร์กก็คู่แรกเวลครับเจอกับทางสวิตเซอร์แลนด์มีนักเตะของเราลงไปอยู่หนึ่งคนนั่นคือแดเนียลเจมส์ครับ เวลเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ก่อนจะโดนสวิตเขายิงนำหนึ่งศูนย์เนี่ย กลยุทธ์คือแม่งรอรับและสวนกลับอย่างเดียวเลยฮะแล้วก็ทำให้ แดเนียลเจมส์ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยนะฮะ ทางสวิตเนี่ย มีพื้นที่ให้เจมส์เนี่ยได้ลากเลื้อยหลายๆครั้งนะโอ้ถือว่าเจมส์เมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มได้ดีเลี่ยงใบเหลืองจากกองหลังสวิตได้ถึงสองคนได้ซ้ำฮะแม้ว่าจะลงเล่นไม่เต็มเกมได้แค่เจ็ดสิบห้านาทีแล้วก็โค้ชก็เปลี่ยนตัวออกไปซะอย่างนั้นนะก็ถือว่าเมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวฮะแล้วก็ยิ่งเวลมาตีเสมอได้เก็บหนึ่งคะแนนเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปของเวลกับเดนิเอลเจมส์นะครับผมส่วนคู่สุดท้ายฮะไม่มีนักเตะแมนยูเตะฮะแต่ว่าอดีตนักเตะเราอย่างโรเมโลลูกากูครับยิงไปสองประตูพาเบลเยียมถล่ม ทีมหมีขาวรัสเซียถึงบ้านเลยนะฮะโอ้โหสม ฟอร์ม โดดเด่นจริงๆฮะในเกาโชก็เป็นรองดาวซันโวครับมา ยูโรปีนี้ก็ตอนนี้ยิงสองลูกขึ้นนำเป็นดาวซันโวแล้วนะสำหรับโรเมโลลูกากูฮะก็ยินดีด้วยครับกับนักเตะเก่าของเราที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะฮะส่วนค่ำคืนวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่สิบสามมิถุนายนก็มีอีกสามคู่ให้เตะกันนะฮะก็คู่หลักๆที่แฟนบอลหลายคนคงจะจับตามองก็คืออังกฤษครับที่จะพบกับโครเอเชียตอนสองทุ่มนะก็นักเตะแมนยูเราติดทีมชาติอังกฤษไปด้วยกันสี่คนฮะก็จะมีดีนเฮนเดอร์สันลุคชอแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดครับดูแล้วคนที่น่าจะมีโอกาสได้ลงสนามก่อนในชุดเก้าสิบนาทีเนี่ยเออในในช่วงเก้าสิบนาทีแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นลุคชอครับที่โชว์ฟอร์ม ในการเล่นแบ็กซ้ายได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวฮะส่วนแรดฟอร์ดก็ต้องไปรอลุ้นฮะเทียบฟอร์มกับโฟเดนแล้วดูแล้วโฟเดนอาจจะได้ลงก่อนนะ ในขณะที่แฮร์รี่แม็กควายก็ตอนนี้หายเจ็บแล้วลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีห้าสิบโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ลุ้นลงสนามนะส่วนดีน เฮนเดอร์สันก็พออยู่ในยุคของแกเรต เซาเกตเซาเกตยังมองว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดยังเป็นมือหนึ่งอยู่นะฮะแล้วแซมจอห์นสโตนที่เป็นมือสองก็โชว์ฟอร์มในตอนอุ่นเครื่องได้ค่อนข้างดีฮะดังนั้นดีนของเราเนี่ยอาจจะต้องนั่งลุ้นเพื่อนๆไปก่อนนะก็อังกฤษเจอกับโครเอเชียนัดล่าสุดอย่างเป็นทางการที่เจอกันก็ตอนบอลโลกรอบรองชนะเลิศที่เจอกับโครเอเชียนั่นแหละอังกฤษดาวรุ่งเพียบนะฮะฟอร์มกำลังสดเลยเจอความเก่าของโครเอเชียเข้าไปก็เลยโดนทีเด็ดเขาตกรอบ <coughs> ไปนะฮะมาวันนี้เชื่อว่าอังกฤษน่าจะ เอาตัวรอดไปได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าอังกฤษจะผ่านโครเอเชียในเกมแรกของตัวเองในยูโรรอบนี้ไปได้หรือเปล่าเล่นในบ้านที่อังกฤษด้วยนะฮะที่ลอนดอนก็น่าจะทำให้มีกำลังใจที่ดีเยอะนะฮะแล้วก็ความฮึกเหิมของนักเตะ นักเตะตัวเก่งๆที่ลงไปผมว่ามันดูดีกว่าปี สองพันสิบแปด ที่เล่น ฟุตบอลโลกอีกนะก็เชื่อว่าอังกฤษน่าจะผ่านไปได้แล้วก็หวังว่านักเตะแมนยูจะได้ลงสนามเยอะๆนะครับผมก็จะได้ลุ้นกันต่อไปนะครับผมส่วน อีกสองคู่นะครับผมที่จะเตะในค่ำคืนวันนี้นอกจากอังกฤษนะฮะตอนห้าทุ่มเนี่ยก็ จะเป็นคู่ของออสเตรียเจอกับมาซิโดเนียแล้วก็คู่ดึกเป็นเนเธอร์แลนด์ที่จะพบกับยูเครนนะฮะก็เนเธอร์แลนด์ไม่มีดอนนี่ฟานเดอเบกของเราแล้วก็ใครที่ตื่นดึกไหวก็มาเชียร์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมก็เป็นภาพรวมของยูโรแล้วก็สถานการณ์ของนักเตะแมนยูที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรนั่นเองนะครับ